ครับอยู่กับผมครับโจ้เปรมศักดิ์เพียรพนิษฐ์แล้วก็รายการ CarOnline Radio ทางช่องทาง YouTube ครับวันนี้อยู่กับคันนี้ครับ Mazda CX-5 ใหม่นะครับมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างเดี๋ยวตามมาดูกันนะครับโดยคันนี้ก็คือตัว Mazda CX-5 ที่เคย preview ไปแล้วแต่ครั้งนี้ได้มีโอกาสที่จะมาทดลองขับเส้นทางกรุงเทพสัตหีบนะครับแล้วก็วันนี้อยู่กับรุ่น สองจุดศูนย์ เอส พี ซึ่งพื้นฐานก็คือตัวเครื่องยนต์เบนซินนะครับโดยตอนนี้ของ Mazda CX-5 จะมีเครื่องยนต์อยู่สองตัวก็คือเบนซินกับดีเซลครับตัวนี้เป็นตัวท็อปของเบนซินมาดูการเปลี่ยนแปลงกันของตัว Mazda CX-5 นะครับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปเลยอย่างที่ผมบอกไปแล้วกระจังหน้าเป็นแบบใหม่นะครับไฟหน้าแบบใหม่นะครับไม่มีไฟตัดหมอกแล้วแต่ยังมีกล้องให้รอบคันนะครับแล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของตัวเซ็นเซอร์รอบคันที่มีมาให้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นตัว เอส พี ซึ่งตัวถังกับตัวซุ้มล้อตัวบังโคลนซุ้มล้อตัวนี้จะเป็นคนละสีจะเน้นเป็นสีดำแต่ถ้าเกิดเป็นตัวท็อปที่เป็นตัวดีเซลจะสีเดียวกับตัวถังนะครับล้อเป็นของโตโยนะครับเป็นล้อขนาดสิบเก้านิ้วครับโดยใช้ยางขนาด สอง สอง ห้า ห้าสิบห้า อาร์ สิบเก้า ดิสเบรกทั้งหมดสี่ล้อเลยนะครับอ่านี่นะครับทั้งซุ้มล้ออะไรต่างๆเป็นสีดำหมดเลยนะครับ กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวแล้วก็มีกล้องให้ด้วยนะครับตรงนี้นะการเข้ารถเป็นแบบ Smart Entry นะครับตรงนี้เข้ามา หลังคาจุดขายของเขายังมีซันรูฟให้อยู่แล้วก็ซันรูฟเนี่ยมีให้ทุกรุ่นเลยนะครับตรงนี้นะแล้วก็ตรงเสา A อะไรต่างๆเข้ามาตรงนี้นี่ตรงนี้เสา B เนี่ยเป็นสี piano black นะเน้นความเงายังมีความหรูหราเข้ามาให้ด้วยนะครับเช่นเดียวกันนะล้อหลังนะครับจะมีความพิเศษกว่าล้อหน้าภายในซุ้มล้อนะจะมีวัสดุซับเสียงนะครับเป็นเหมือนกำมะหยี่นะครับตรงนี้นะครับช่วยซับเสียงนะ เดี๋ยวไปเล่าให้ฟังกันตอนขับว่าเป็นยังไงว่ามันพิเศษยังไงบ้างนะไฟท้ายนะครับด้านหลังแล้วก็ตัวฝากระโปรงท้ายมีการดีไซน์ใหม่การออกแบบใหม่เซ็นเซอร์มีให้รอบคันนะแล้วตัวนี้เพิ่ม kick sensor มาให้แล้วนะครับสามารถเตะเปิดได้นะครับแล้วฝาท้ายเป็นไฟฟ้านะเปิดออกมาปุ๊บ นี่นะ บรรจุของได้แล้วตัวนี้นี่มีม่านบังสายตาติดมาให้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานแล้วถ้าเราอยากพับเบาะเราสามารถที่จะพับเบาะแบบนี้ได้ทุกตัวเลยนะอันนี้เข้าไปดูแล้วนะครับแล้วตรงนี้ก็เป็นช่องเก็บเป็นไม่กี่รุ่นที่ยังมียางอะไหล่ให้อยู่นะครับแล้วก็มีซับวูเฟอร์ของ Bose มาด้วยนะเครื่องเสียงแบบอย่างดีทีเดียวนะครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ รอบคันนะเข้ามาดูภายในแบบด่วนๆก่อนที่เราจะไปขับกันนะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างสำหรับคันนี้นะครับฟีเจอร์ต่างๆที่เพิ่มเข้ามานะครับสำหรับตัว Mazda CX-5 นะครับจอยังคงเดิมอยู่นะครับหน้าจอตรงกลางเป็นตัวดิจิตอลนะครับมาตรวัดเป็นดิจิตอลบอกฟังก์ชันต่างๆกด Info มันก็จะขึ้นว่าเป็น trip A trip B อะไรต่างๆการ maintenance อะไรต่างๆระยะทางที่วิ่งได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเข็มปกติแล้วสองข้างก็จะเป็นแบบ อนาล็อกเป็นเข็มนะครับ ตัวนี้ เอ็ม แซด ดี Connect ระบบอำนวยความสะดวกนะก็หมุนเอาคำสั่งต่างๆได้ ที่เพิ่มมาเข้ามาก็คือตัว Wireless Charger นะครับ Wireless Charger ที่เพิ่มเข้ามาให้นะ Outlet ตรงนี้ก็มีอยู่ แอร์เป็นดิจิตอลแต่ว่าไม่ได้แยกซ้ายขวานะ ตรงนี้ที่วางแก้วอยู่ตรงนี้ ตรงนี้มี ยู เอส บี ให้ สอง จุดนะครับ แล้วก็แน่นอนครับลำโพง Bose นะครับ สิ่งที่จะแตกต่างจากตัวท็อปก็คือตัววงพวงมาลัย ตัวที่เป็นตัวท็อปตรงนี้จะมีโครเมียมเพิ่มความหรูหราเข้ามา รวมไปถึงลายไม้ด้านข้างนะ แต่อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะ ดูมีความพรีเมียมหรูต่างๆ แล้วก็เบาะที่นั่งนะครับ ตัวที่เป็น ไม่ใช่ตัวท็อปนะ เบาะจะได้เป็นอีกแบบหนึ่ง ตัวท็อปมีเป็นเบาะเกรดหนัง Nappa เลย แต่ว่าคุณลองมาดูนะ งานต่างๆ พรีเมียมที่สุดแล้วในกลุ่มนี้นะครับ การเย็บการรายละเอียดต่างๆ ของตัวเบาะนะครับ เบาะคู่หน้าเป็นเบาะไฟฟ้า โดยเบาะของคนขับเนี่ยสามารถ Memory Seat ได้ด้วยนะครับมา มีซันรูฟอย่างที่บอกไปนะครับ One Touch ด้วยนะ กดทีเดียว โอ้โห แดดจ้ามากริมทะเล feel แบบหน้าหนาวอย่างนี้นะ โอเคเลย นะครับอ่ะมาดูแถว สอง กันเล็กน้อยนะครับ แถว สอง นะครับ ก็จะมีที่เท้าแขนตรงนี้สามารถที่จะเปิดออกมาแล้วก็จะเป็นตัว outlet ยู เอส บี อยู่ตรงนี้ได้ด้วยนะครับ อันนี้เข้ามาก็สามารถพับเก็บได้ มีช่องแอร์ด้านหลัง มีที่วางของนะครับ ก็ถือว่านั่งสบายทีเดียว เบาะสามารถ ปรับเอนได้ด้วยนะ ตรงนี้นะ มี step อยู่นะครับ ล็อกได้ อันนี้ก็จะเป็นภายในของตัว Mazda CX-5 เดี๋ยวเราไปลองขับกันครับ แล้วเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังกันว่าเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เราอยู่ใน Mazda CX-5 ใหม่นะครับ มีการต้องเรียกจริงๆก็คือตัว Minor Change นะพี่โต
ใช่ครับ
อ่า ตัวนี้พี่ขับแล้วเป็นยังไงบ้างพี่ตอนนี้
ก็อย่างที่เขาบอกนะ คือเอาตรงๆก็คือปรับเรื่องของสปริง เปลี่ยนใหม่เลยนะโจ้เปลี่ยนใหม่
ครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เขาเรียกอะไรปรับเล็กๆน้อยๆก็คือเปลี่ยนสปริงใหม่ เหตุผลก็คือเขาต้องการความ
นุ่มนวลอ่า
comfort อ่า คือ character รถมาด้าอย่างที่เรารู้ว่า firm สนุก
ใช่ครับ
แต่คราวนี้เขาก็อยากจะเอาใจคนที่ เข้าใจเองนะ ผมเข้าใจเองว่าเวลาขับคือรถตัวนี้มันไซส์ใหญ่ มันเป็น C S U V เดินทางไกลๆ อาจจะบางคนอาจจะล้าหรือเปล่า เออ ก็เลยอยากให้มัน comfort ขึ้น ซึ่ง มันก็ใช่อ่ะ อย่างอย่างเราขับบนถนนคอนกรีตอะเราก็เห็นว่าเฮ้ยมันซับแรงได้ดีขึ้น แล้วพอเราขับบนถนนที่มันลาดยางนะ
อ่า
มีช่วงนะ เราจะรู้สึกว่ามัน
โอ้
smooth as silk
อ่า
อ่า
นิ่งนิ่งขึ้นจริง ๆ แล้วก็อย่างที่ที่เขาบอกมาตอนที่เราไปบีฟกันตอนที่เราไปถ่าย preview นะพี่
อ่าฮะ
ไอแถวสองตรงคุณโจ๊กนั่งเนี่ย
อ่าอ่า
ด้านล่างเนี่ยเขา damp เพิ่ม
อืม
ซับเสียง ซับแรง
อืม
เสียงภายในห้องโดยสารมันเงียบขึ้น
อืม อืม
และยิ่งซุ้มล้อข้างหลังมันเป็นเจ้าแรกๆด้วยไหมที่มีวัสดุซับเสียงข้างล่าง
ใช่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 
อ่าตรงซุ้มล้อเนี่ยตอนแรกเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมใช้กำมะหยี่แล้วมันจะขาดมันจะยุ่ยไหม
อืม
มันก็ตอบมาแล้วว่ามันไม่มีปัญหา
อ่าฮะ
มันอยู่มันอยู่ยาวมาก
อ่า
นะครับ แล้วก็ตอนขามาผมขับเนี่ย
อ่าเป็นไงโจ้ครับเป็นไง
ดูอัตราการสิ้นเปลืองเนี่ย
อืม
ขับเนียนๆดีๆ ได้ประมาณ สิบสี่
อืม ก็ตามตามตัวเลขที่เขาเคลมไว้กับ Eco Sticker
เอสเกอร์อ่า
อ่าก็ถือว่า ไม่น่าเกลียด
ไม่น่าเกลียด
เออถือว่าทำได้ดีแหละ เพราะรถเบนซินแล้วก็ไซส์ขนาดนี้น้ำหนักขนาดนี้เออ
เครื่อง สองพัน
ใช่
นะ แล้วก็การตอบสนองคือไม่ได้ขี้เหร่แม้ว่าตัวรถเนี่ยอะตัว body เนี่ยมันอยู่มานาน
อืม
แต่ความความหรูหราความทันสมัย
อืม
ความเนี้ยบเขายังมีให้อยู่
ผมว่า ความทันสมัยอะอาจจะรู้สึกว่ามันอ่าอาจจะรู้สึกว่ามันมันมันไม่ใช่เป็นรถที่มีนวัตกรรมใหม่ๆ
ลดลงไปหน่อย น้อยลงน้อยลง
คือถ้าเขามาตอนแรกเราจำได้ไหม
อ่า
I i Active Sense อ่ะเขาก็คือ
โอ้โห Accent เนี่ย
เอ ดี เอ เอส ที่เราพูดกันทุกวันเนี้ย
พูดง่ายๆระบบความปลอดภัยเขา
อ่าชั้นสูง
อ่า
ชั้นสูงเพราะ เอ ดี เอ เอส เนี่ยชั้นสูง
ใช่ใช่ใช่
นึกออกไหม เออเขาอะเป็นผมว่าเป็นญี่ปุ่นเจ้าแรก
เจ้าแรกๆ เจ้าแรกๆที่เอาเข้ามา
คือถ้าบอกว่าเป็นญี่ปุ่นเนี่ยผมว่าเป็นเจ้าแรก ถ้าจีนเจ้าแรกเนี่ยคือ เอ็ม จี
เอ็ม จี ถูกครับ
เออถ้าญี่ปุ่นเจ้าแรกผมว่าเป็นเขาเขาที่เขาใส่ตอนนั้นมาเยอะมาก
อืม ใช่
อ่าพอณวันนี้เขาก็คืออัปเดตพวกนั้นขึ้นมาอีกเลเวลหนึ่ง
อ่า
อ่า Stop and Go มีมาให้อะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งซึ่งตรงนี้ถามว่า
มีมาให้
ผมว่ามันก็เติมเต็ม มันก็เติมเต็ม แต่หลายคนอาจจะฮือฮากับรถยุคนี้ว่าเฮ้ยจอต้องใหญ่ๆ ต้องนู่นนี่นั่น ซึ่งบางครั้งบางคนก็บอกว่า รำคาญ
มันมันเกิน
แล้วก็ใช้งานยาก
คืออันเนี้ย
อันอันนี้แล้วแต่แล้วแต่คน
อันเนี้ยพอมันเหมือนกับมันก็ไม่ใช่ความเคยชินแต่พี่แต่พี่อยู่กับผมพี่จะรู้ว่าเวลาเข้า
อืม
interface อะไรต่างๆอ่ะ
อ่า
ถ้าผมเข้าไม่ได้อ่ะ
อ่า
ผมก็จะใช้คำว่ามันยากแล้ว
อ่า อ่า อ่า
อ่า อันเนี้ยมันยังเข้าง่าย ผมยังรู้ว่าเข้าปั๊บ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 อ่าได้หมดเลย
ก็ มันก็ยังคุ้นใช่ไหมมีปุ่มลัด
คุณ
คือคุณไม่ทัชคุณก็มาใช้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังรู้สึกว่า
อืม
คุ้นเคย
ครับ
อ่า มันก็เลยรู้สึกคุ้นเคย ซึ่งซึ่งตรงเนี้ยผมว่ามันก็เป็นจุด
จุดขายของเขา
จุดดีอะแหละเออ
อ่า ก็วัสดุอะไรต่างๆ งานเขายังพรีเมียมอยู่อะ
ใช่ คือเกรดวัสดุอ่ะ ผมว่าเขา เอาตรงๆ ผมว่าเขาเป็นเบอร์หนึ่งของรถญี่ปุ่นนะ
ใช่
ในเรื่องของเกรดวัสดุ ในเรื่องของความเนี้ยบช่องไฟต่างๆ
การใช้
คือเวลาคุณดูรถน่ะเอาพูดง่ายๆ ถ้าคุณบอกว่าผมพูดเกินจริงเนี่ย เวลาคุณไปดูสมมติคุณกำลังสนใจรถในกลุ่ม ซี เอส ยู วี เนี่ย คุณลองไปเดินดูรถญี่ปุ่นด้วยกัน หรือว่ารถจีน คุณไปดูหนึ่งคือ ผมว่าพวกเนี้ยคุณสัมผัสได้เลย คุณจับได้เลย
ตัวแดชบอร์ดตัวแผงด้านข้าง
อ่าอ่าอ่า
ตัวที่มือคุณสัมผัสได้เนี่ย
ตัวลายเนี่ยคุณสัมผัสเลย แล้วคุณจะรู้สึกว่ามัน เป็นอย่างไร อ่า แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่จะเห็นได้ด้วยตาก็คือ ช่องไฟระหว่าง
ตัวถัง
ประตูตัวถังฝากระโปรง ช่องไฟตรงเนี้ย คือถ้างานยิ่งเนี้ยบอะช่องไฟมันจะยิ่งน้อย
ใช่
แล้วเท่ากันซ้ายขวาเท่ากัน ถ้างานไม่เนี้ยบอะคุณจะเห็นว่าเฮ้ยมันอาจจะห่างที แต่ว่าแต่ละค่ายอะคือมันมีเขาเรียกอะไรค่าตรงกลางอยู่มาตรฐานใช่อย่างที่โจ้บอก
มาตรฐาน อ่ามาตรฐานเขาอยู่
คือสมมติมาตรฐานอยู่ที่สามมิลบางค่ายอาจจะ บางบางโรงงานประกอบ สมมติประกอบที่เวียดนาม อาจจะสองมิลใช่ไหมประกอบที่ไทยอาจจะเหลือมิลเดียว
อืม
ซึ่งอันนี้คือความเนี้ยบกับความชำนาญของแต่ละโรงงาน
อ่า ถูก
แต่ก็ยังอยู่ในมาตรฐาน แต่ตัวมาสด้าเนี่ยเราจะเห็นว่ามาตรฐานเขาค่อนข้างสูง เออ
เนี้ยบทุกคัน
คนเออ
เนี้ยบทุกคัน
ใช่ใช่ผมว่าสิ่งสิ่งหนึ่งแล้วก็สิ่งที่ผมชอบนะ
นะ
คือสี
อ่า
มาสด้าทำสีแบบคุณสังเกตว่ารถ ผ่านไปปีสองปีสามปีสี่ปีสีเขายังฉ่ำสีเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันฉ่ำมันยังเงา
ใช่
คือตรงเนี้ย มันเป็น ขบวนการเนาะขั้นตอนในการทำสีนะฮะ
ครับ
แล้วก็เขามีสีใหม่
สีใหม่
สีอะไร
สีที่เราขับอยู่เนี่ย
คือ
Poly
Poly
Poly Machine Grey
Metal Grey
Metal Grey <laughs> อ่ะ
และอีกหนึ่งสี
อีกสีหนึ่งคือ Platinum
อ่า
White
ไม่มีไว้มีไว้ด้วย Platinum Quartz
Platinum White ไหมควอตเออใช่ไหม
แถมแถมตลอด
แถมแถมแถมตลอด สรุป ความน่าใช้ของตัว ซี เอ็กซ์ ห้า ตอนนี้มันคืออะไรพี่
ผมว่าความคุ้มค่านะ เพราะว่าราคาเท่าที่เขาเปรยมา จะลดลงประมาณแสนแสนบวกลบ
อ่าบวกลบแล้วแต่รุ่น
แล้วแต่รุ่นเพราะเขามีสามรุ่นย่อยตอนเนี้ยคือ
ใช่
S เอส พีแล้วก็เป็นตัวดีเซล
P แล้วก็เอ็กซ์ แอลดี
อ่า เพราะฉะนั้นที่เราขับตอนนี้คือตัวท็อปของเบนซิน
เอส พีเบนซิน
เออคราวนี้ถามว่าพอลดลงมาเนี่ย เออ มันก็น่าคิด
ผมน่าคิด
อ่า มันก็น่าคิด เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นถามถามโดยส่วนตัว คือก่อนจะตัดสินใจซื้ออ่ะ พูดง่ายๆ
ครับ
คุณเอา ซี เอส ยู วี มาวาง
อืม
อ่า คุณเอามาก่อน คือบางคนอาจจะลืมเขาไปแล้ว เพราะว่าโมเดลนี้อยู่มานานคุณอาจจะ
อยู่มานานอยู่มานาน
ค่าย A ค่าย B ค่าย C แล้วแต่ ณ วันเนี้ยผมบอกว่าคุณเอาเขากลับขึ้นมา แล้วคุณไปลองขับ
อ่า
แล้วไปลองสัมผัส แล้วก็กดตัวเลขดู ผมว่าตอนเนี้ยคือความคุ้มค่าเขาเขาเยอะ เพราะว่าเขาเติมออปชั่นมา ถูกไหมโจ้เขาเปลี่ยนกระจังหน้าไฟหน้าเขาใช่ไหมทันสมัยขึ้น
ถูก อะไรต่างๆถูก
อ่า
มี wireless charger มีฟีเจอร์อะไรต่างๆอะครบ
อ่า Apple CarPlay Android Auto ข้างหลัง เปิดไฟฟ้า อะไรเงี้ย มันมีหมดแหละ เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่า ณ วันเนี้ยเขาคุ้มค่า
อืม
แล้วโจ้มองไง
ผมก็ว่ามันก็เป็นอีกตัวเลือก เพราะอย่างอย่าลืมว่า Mazda มันมีความพรีเมียม
อืม
มันไม่ใช่แค่พรีเมียมวัสดุตัวรถแต่การขับขี่อ่ะ
อืม อืม
มันก็ขับดีด้วย สองจุดศูนย์แบกน้ำหนักขนาดเนี้ย
อ่ะรถรถขับดีอยู่แล้วเออ
สองจุดศูนย์ แบกน้ำหนักขนาดเนี้ย มันยังตอบสนองเร่งได้แบบ เราไม่ต้องลุ้นเหนื่อยอ่ะ จะแซงพ้นไม่พ้น
อ่า อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วช่วงล่างซับแรงดี มันขับทางไกลยาวๆอ่ะ
อ่า
มันเป็นบทพิสูจน์เราหลายๆครั้งแล้วว่ามันไม่เหนื่อย
อ่า มันไม่เหนื่อยใช
อ่าตรงเนี้ยผมก็เลยว่ามันโอเค
่
แล้วก็คันมันใหญ่แล้วกลายเป็นรถครอบครัวได้ อย่างที่พี่ตู่บอกไปว่า พอปรับช่วงล่างให้มันนุ่มนวล คือคนที่จะซื้อตอนเนี้ยอายุมันก็เริ่มมากขึ้น
อืม เฮ้ยจริงเหรอวัยรุ่นไม่ได้เหรอ
มันมันก็อยากได้มันก็ได้พี่ แต่ว่ามันอยากได้ความ comfort มากขึ้น
อ่า
เน้นความลดความเป็นสปอร์ตลงนิดนึง แต่ว่ามันยังมีความเป็นสปอร์ตอยู่
อ่าฮะ อ่า
เพียงแต่ว่าลดลงไปนิดนึงแลกกันมา
อืม
อันเนี้ยคือมันก็ควรจะหลากหลายมากขึ้น
อืมฮึ
แล้วก็ถามว่ามันนิ่มนิ่มแบบยวบเลยไม่ใช่
ไม่ใช่
นิ่มแบบ firm อันเนี้ยมาลองขับต้องมาลองสัมผัสดู
อ่า อ่า อืม
นะครับ